บอกแล้วว่าเดี๋ยวรู้เลย เดี๋ยวรู้เลย
เราของเราไม่ต้องพูดเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรู้เรื่อง
ไม่
ร้องเพลงเป็นไหม
ดีกว่าไม่
เหงาเหงา
คนเหงาเหงา อยู่กับความเดียวดาย แม้ใครจะมองว่า
สวัสดีครับบอกบอกแวบแวบ
ก็รายการ VLOGVLOG แว็บแว็บของเราในวันนี้นะครับพิเศษมาก ๆ เลย เพราะว่ามีน้อง ๆ จากค่าย KNK Elite นะครับ มาร่วมรายการด้วย ขอเสียงปรบมือให้เขาด้วยครับ
ในฐานะที่เบนซ์นะครับ เคยอยู่ที่ KNK Elite นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาแนะนำตัวน้องๆนะครับ ว่าชื่ออะไรกันบ้างเนาะชื่อเบนซ์นะครับ
สวัสดีครับผมพีพี สวัสดีครับผมโชกุนนะครับ
สวัสดีครับผมเลียวนะครับ สวัสดีครับผมกรณ์นะครับ
สวัสดีครับผมบิ๊กนะครับ สวัสดีครับผมน็อปนะครับ
ครับก็ผมนะครับคริสครับอ่ะอย่างผมกับนอฟเนี่ยเพิ่งเจอน้องๆจากค่าย KNK Elite ครั้งแรกเนาะก็เดี๋ยวเรามาลองทำกิจกรรมละลายพฤติกรรมกันดีกว่า
อยากรู้อะว่าเกมอะไรอะเพราะว่าจะได้รู้ไปเลยไงพี่ว่าแบบเด็กใหม่หรือว่าพวกเรามันที่เก่าประสบการณ์ใครจะเก่งกว่า
เดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นเกมแรกกันดีกว่า
ไปกันเลย
เกม อย่าพูดเยอะ กติกา โดยจะมีคำบนหัวเช่น พี่ น้อง เป็นต้น ใครที่พูดคำที่อยู่บนหัวตัวเองมากที่สุดก็จะเป็นผู้แพ้ในเกมนี้
รีสอร์ทที่เรามาพักเนี่ยในรอบเนี้ย
ครับผม
รีสอร์ท MisYouALot เนี่ย
อืม
เป็นรีสอร์ทที่สามารถนำสัตว์เลี้ยงเข้ามาพักได้ใช่ปะน้องหมาอะไรอย่างเงี้ย แล้วเหมาะมากสำหรับคนที่รักน้องหมา มีสัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารักกันปะ
ผมเล่าก่อนละกัน คือเมื่อก่อนเนี่ยเลี้ยง French Bulldog อยู่สองตัว แต่ว่าน้องตัวหนึ่งเขากลับดาวหมาไปแล้ว พอเห็นอีกตัวหนึ่งมันเหลือตัวเดียวเศร้าก็เลยซื้ออีกหมาอีกตัว บางแก้ว น่ารักมากชื่อชาบูกับโกโก้
ถ้ามีโอกาสนี่แบบ
ถ้ามีโอกาสอยากกลับไปไหมก็อยากเจอแหละ แต่ก็ผมก็คิดว่าไปสบายดีแล้วก็ดีแล้ว <laughs> อะไรอย่างเงี้ยให้น้องให้น้องก็พักดีกว่า
นี่ครับ ตอนนี้เลี้ยงหมาอยู่ตัวหนึ่ง ชื่อชื่อน้องไมโลครับ ติดตามได้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นให้ ชื่อ ไอ จี Milo is everywhere ครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ น่ารักมาก insert รูปด้วย insert ขึ้นมาอย่างนี้
ผมไม่มีเลย ผมไม่ค่อยเลี้ยงสัตว์เลย
ชอบสัตว์อะไรไหม
ผมชอบลิงครับ
ทำไมถึงชอบลิง
เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเหมือนคนดีแล้วก็แบบว่าน่าจะเล่นกับมันสนุกครับผม
อ่าแล้วชอบชอบสัตว์อย่างอื่นอีกไหม
ก็ชอบหมาครับ
ชอบแมวไหมครับ
แมวไม่ชอบ
แล้วพวกนกอะไรเงี้ย
โอ้ยผมไม่ได้เป็นคนกรมปศุสัตว์นะ
โอเคโอเค
รู้สัตว์อะไรเยอะแยะ
มีแบบสายพันธุ์ที่ชอบไหม
หมายถึง
หมายถึงสัตว์ที่เราที่เราพูดมา
อยากเลี้ยงมาโมเสสลิง
คือชอบส่วนตัวเหรอ
ใช่
หรือหรือชอบเพราะเหตุผลอื่นไหมเนี่ย
จี้ถามจี้ไม่อยู่เลยนะ สัตว์ของผมผมก็ไม่ไม่ค่อยได้เลี้ยงครับ ส่วนมากก็เลี้ยงเป็นพวกปลาพวกกุ้งครับ
แล้วแล้วพวกน้องหมาชอบไหมครับน้องหมา
หมานี่ไม่ค่อยชอบครับ
ถ้าถ้ามีโอกาสอยากอยากเลี้ยงไหมหมาอะไรเงี้ย
เลี้ยงครับเลี้ยง
เลี้ยงเหรอ
อยากเลี้ยงพันธุ์อะไรครับ พันธุ์พันธุ์อะไรก็ได้ที่ตัวเล็กๆครับ
อ๋อชอบอ๋อชอบเล็กๆแค่นี้เหรอครับเท่านี้
ชอบครับชอบ
ระแวงหมดแล้ว
จริงอะ
ครับผมสำหรับผมนะครับ ก็ไม่เคยเลี้ยงสัตว์ตายเนี่ย
ตายไม่มีตาย
เอาเอาไม่ตายโอเค
กลัวจริง
แสดงว่าโดนแล้ว ผมไม่เคยเลี้ยงสัตว์ แต่ว่าแม่เคยเลี้ยงปลาครับ
ปลาอะไรอะ
ปลาหางนกยุงตายไปแล้วหมดบ่อแล้วตอนนี้ใช่ตอนนี้ก็ไม่ได้เลี้ยงอะไรครับ แต่ว่าอนาคตก็อยากเลี้ยงหมาครับ
อยากเลี้ยงหมาครับ
หมาใช่ไหมครับ
yes yes
ของผมตอนตอนเด็กๆเลี้ยงหมาครับที่บ้านเลี้ยงหมา แต่ว่าก็แบบชอบมีปัญหาเวลาแบบไปที่อื่นอย่างเงี้ยเขาไม่ค่อยให้เอาหมาเข้าไปด้วย
อธิบายได้ไหมว่าทำไมทำไมถึงมีปัญหา
หมายถึงว่าเราเลี้ยงหมาที่บ้านใช่ไหมแต่ว่าเวลาไปข้างนอกเนี่ยไปห้างไปห้างหรือว่าไปที่พักที่อื่นอย่างเงี้ยหมาเข้าไปไม่ได้ใช่ก็เลยเป็นปัญหา แต่ก็เลี้ยงถึงเด็กประมาณปีสองปีแล้วก็เสียไปตามวาระของเขา
คือน้องเสียตั้งแต่
ใช่ครับหมายถึงว่าผมเลี้ยงปีสองปีแล้วก็ส่งต่อให้กับคนอื่นแล้วก็ไปเสียที่อื่น
โอ้โหแล้วพูดอย่างนี้ไม่ไม่กล้าถามยาวเลยเศร้าอ่ะ
เฮ้ยไม่เศร้านะไม่เศร้านะมันเป็นช่วงเวลาดีๆที่แบบได้อยู่ด้วยกันตอนนั้นใช่ใช่
สำหรับผมนะครับผมผมไม่ค่อยเลี้ยงสัตว์อะพี่
อยู่จังหวัดอะไรเนี่ยตอนนี้
อยู่ประจวบครับใช่
แต่ว่าตอนนี้อยู่ไหนครับตอนนี้อยู่ไหน
ตอนนี้อยู่รีสอร์ทครับใช่ครับรีสอร์ทครับผมได้ครับ
อยู่โรงเรียนอะไรครับ
อยู่โรงเรียนปทุมคงคาครับผม
มอะไรครับ
อยู่มห้าครับผม
แล้วรีสอร์ทอยู่ที่ไหนครับ
อันนี้จี้ปะเนี่ย
ไม่ได้จี้ก็ถาม
นี่มีผมผมตายยัง
คนอื่นรู้จัก
ว่าแนะนำ
อ่าโอเคโอเคได้
รีสอร์ทอยู่ที่ไหนครับตอนนี้
ผมไม่รู้เลยครับพี่เบนบอกหน่อยดิ
Miss you a lot พูดตามพูดตาม
Miss you a lot
ต้องต่อด้วยคำว่า Miss you a lot Resort ด้วย
อ่า
อ่าพี่เบสนะครับ
เอาใหม่ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ Miss You a lot Resort ครับผม
อยู่อยู่ miss you
อ๋อ Miss You a lot
อยู่ Miss you
ยอ Miss you Miss you
อยู่
อยู่
Miss อ๋ออยู่
อยู่ไอ้ที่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 
อยู่ Miss You a lot Resort ครับ
ไม่ miss you
Miss you
อยู่
อยู่เลย
อยู่อยู่อยู่
ลองลองให้พี่เบนพูด
พี่เบนพูดดีกว่าพี่เบนพูดดีกว่า
Miss you a lot
Miss You a lot
แล้วก็
Resort
เออ
อ่า อันนี้ตายแล้วนะ
ยัง
ยังยัง
ตายไม่ตาย
ยังโอ้โห อะไรมาตายโอ้อะไรมาตาย
ใช่ไหมครับ
yes
เฮ้ยผมยังไม่บอกเลยนะผมชอบอะไร
อืม
ผมชอบหมาครับใช่
พี่หมาอยู่กี่ตัวตอนเนี้ย
ไม่มีเลยครับ ตอนเด็กผมชอบหมานะครับ แต่ว่าที่บ้านไม่ให้เลี้ยงเพราะที่บ้านมีน้องครับ
มีเหตุผลในการชอบไหม
น่ารักน่ารักแบบตัวใหญ่เลยอ่ะ
แล้วอยากให้เลี้ยงหมาเนี่ยอยากให้หมามาอยู่กับเราไหมหรือว่าอยู่บ้านที่
อยู่ที่บ้านดีกว่าครับ
ครั้งแรกที่ได้ยินชื่อรีสอร์ทเนี้ยในความหมายของโชกุนอะคืออะไร
ก็คือถ้าเป็นแนวผมคืออาจจะแบบอ่าอยากกลับมาที่นี่บ่อยๆ miss you แบบอยากคิดถึงที่นี่อะไรเงี้ยมาแล้วต้องแบบประทับใจ
อยู่ที่นี่แล้วคือจะรู้สึกเหมือนแบบอยู่บ้านไหม
จะรู้สึกอะไรนะ
จะรู้สึกเหมือนแบบอยู่บ้านตัวเองอะไรเงี้ยมันแบบ feel มันแบบ
จะรู้สึกอะไรนะครับพี่
เหมือนเหมือนอยู่บ้านตัวเองอะไรเงี้ย หูไม่ค่อยดีหูไม่ค่อยดีโอ้ยไอเราก็เพลินเลย
รีสอร์ทเนี่ยพี่ชอบส่วนไหนครับ
ส่วนตัวครับ ไม่พูดถึงเรื่องสัตว์ไง มีอยู่มีอยู่เราเคยเลี้ยงน้องหมาเหมือนกัน
น้องหมาชื่ออะไร
จาจาครับ
แล้วแล้วตอนนี้น้องหมาอยู่ไหนครับ
น้องหมาเหรอ อยู่ในภพภูมิของเขานั่นแหละ
แล้วมีแผนที่จะเลี้ยงอีกไหม
เลี้ยงลิงครับตอนนี้
แล้วอยากอยากพาลิงมาไหมครับ
อยากพามาครับ
เอาอยากพามาแล้วแวงหมด
แล้วแวงหมดแล้ว
ถ้าพี่มีหมาเนี่ยอยากพามา
รีสอร์ทที่เนี่ย
ไม่ครับ
ทำไมอ่ะ
พอรู้สึกมันมีคำเนี้ย
คิดว่าคำว่าอะไรครับ
มอาใช่ไหมอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เก่งนี้ไม่ถูกแล้ว
มั่นใจแล้วมั่นใจแล้ว
แล้วทรงผมเนี่ยพี่ชอบแบบทรงผมไหน
ผมโสดนอฟตั้งแต่มาที่เนี่ยชอบอะไรที่สุด
เอ่อชอบได้อยู่กับเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆครับผมผมรู้สึกว่าอบอุ่นดี
ชอบอะไรเป็นพิเศษไหม
ชอบบรรยากาศครับบรรยากาศเย็นมากเลยตอนกลางคืน
เรียกว่าหนาว
อาหารเช้าครับชอบไหมครับ อาหารเช้าก็อร่อยครับ
อร่อยครับตั้งแต่เข้ามาเนี่ยชอบไหมแบบตั้งแต่รูปปั้นน้องหมาข้างหน้าอย่างเงี้ย
ได้ครับได้
จำจำน้องหมาได้ไหม
บีเกิลหลาย ๆ ตัวที่เกาะตั้งแต่ทางเข้ามาเลย
จำได้ครับมีอยู่ห้าตัว
น้องหมาห้าตัว
ครับ
จริงๆเมื่อวานก็สนุกทุกอย่างเลยผมชอบทุกอย่างอะ
ถ้ามีโอกาสอ่ะจะกลับมาที่นี่อีกไหม
กลับครับก็คิดว่าคงจะกลับแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็คงอยากพาน้องสองตัวมาที่บ้านอะไรเงี้ย
เอาทำไมพี่ต้องอาจจะ
มาแน่นอนครับ
ไม่มีจ่าใช่ไหม
ไม่มีครับ
ไม่มี
ไม่น่าจะไม่น่าจะรอดเลยครับตอนนี้ ไม่น่าจะรอดเลยครับ
ครับ ก็บอกเลยว่าบรรยากาศดีมากครับ
สวยมากใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ชอบทุกอย่างเลยครับ ตั้งแต่เข้ามายันที่พักของน้องหมานะ น้องน้องหมา น้องหมานะครับ
น้องหมานะครับ
ใช่
ชอบอะไรครับ
ก็บรรยากาศครับอากาศเย็นสบายครับ ก็อยากให้ทุกคนมาที่นี่กันเยอะๆนะครับผมที่ไหนครับพี่เบนซ์
Miss You a lot ครับผม
Miss You a lot อะไร
อะไรครับ
พูดชื่อเต็มเลยครับ
Miss You a lot อย่างเดียวครับ
ไอ้ Miss You a lot นี่มันคือบ้านเฮาหรือว่าเป็นอะไรครับ
ก็มอมาดูไม่ใช่ละ
เป็นเป็นอะไรครับที่นี่
เป็นสิ่งก่อสร้างที่อุดมสมบูรณ์และลมเย็นมากครับ
ไปแบบนั้นได้ยังไประแวง เมื่อวานนี้เราไปไหนกันมาไปถ่ายรูปใช่ไหม
ใช่เมื่อวานเราไปเที่ยว
ใช่ ผมชอบอย่างหนึ่งอ่ะ ผมชอบบรรยากาศแล้วก็ชอบเขาอ่ะแต่เขาไม่ชอบเราพี่
ไม่ชอบเขาเขาไม่ชอบเรา
แล้วยังจมปักอยู่กับเขาไหมครับ
ไม่จมไม่จมครับ
ไม่ได้อยากอยู่กับเขาแล้วตอนนี้
ใช่
ทำไมไม่อยากอยู่ครับ
ไม่
ร้องเพลงเป็นไหม
ดีกว่าไม่
ยังคนเหงาเหงาอยู่กับความเดียวดายแม้ใครจะมองว่า
มาอยู่อย่างเงี้ย
อะไรได้ไหมผมว่าไม่ใช่ละอ๋อผมรู้ละ
คำว่าอะไรอ่ะ
พูดอ่าไม่พูดไม่เอาดีกว่า
คือบรรยากาศเมื่อคืนที่ชอบที่สุดก็คงเป็นบรรยากาศที่ได้ทำบาร์บีคิวนั่งกินด้วยกัน
ตอนแรกอ่ะไม่คิดอะไรเลยนะเว้ยแต่ว่าสักพักไปสักพักมาหรือไม่เป็นคำว่าดีวะ
ไม่ใช่
พี่เขา
มันยากมากไม่หลุดพูดเลยอ่ะ
เพราะว่าพี่แทนตัวเองว่าพี่ไง
เออใช่
แล้วถ้าผมเนี่ยโดนแล้วนะ
ให้ให้ลองเดาว่าบนอยู่บนหัวคือคำว่าอะไร
คือไม่ใช่
น่าจะหลายอยู่เลยพี่ ครับผม
แล้วมารยาทงามซะด้วย
ถามกันทั้งทั้งแถวอะคำเนี้ย
จัด
ไม่ใช่
งั้นผมขอดูนะ
โอ้โห
ชอบเลยชอบ
ลองว่าหมา
ไอ้ลองดูลองดูลองดู
ใกล้เคียงหมาเนี่ยหมา
ไม่รู้จริงๆนะ
พี่ก่อนก่อนพี่ก่อน
แต่เห็นตอนนั้นไม่ขยี้คำว่าอาจจะเนี่ย
ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ
อย่าบอกนะว่าคำว่า
พี่ก็หลุดมาเยอะอยู่นะ
จริงเหรอจะเหรอ
จะเลยตอบจะเลยเชื่อพี่
จะเอาจะจริงด้วย
อ่ามิดยู
อุ้ย
คือคำว่าคือ
คำว่าคือใช่ไหม
หรือจะได้จะได้
ถ้าถูกได้คะแนนไหมครับ
ไม่ได้
ว่าคำว่าคำว่าอยู่
ทำไมทำไมคิดแบบนั้น
ก็แต่ที่ลีออนถามผมว่าอยู่โรงเรียนอะไรอยู่มอะไร
นี่
เป๊ะมาก
ส่วนผมนะครับตอนแรกคือมั่นใจมากว่าเป็นคำว่ามอามานะครับแต่สักพักหนึ่งพวกนี้มันขยี้บ่อยผมเลยรู้สึกว่ารีสอร์ทใช่ไหม
นี่
เป็นไง
ให้เดาคิดว่าใครจะเป็นคนที่ได้คะแนนเยอะที่สุด
ไม่ ไม่นอฟไม่นอฟก็ลีออนครับ
เรามาสรุปกัน
ดีใจว่ะดีใจ
ผมทิ้งห่างทิ้งห่างมารยาทนาม
แบ่งทีม โดยจะสุ่มจับฉลากแบ่งทีมออกเป็นสองทีม ทีมละสี่คน เพิ่มเติมในแต่ละทีมจะมี spy อยู่หนึ่งคน จากการจับฉลาก หน้าที่ของ spy จะต้องทำทุกวิถีทางที่จะทำให้ทีมตัวเองแพ้
ใจเดียวอ่าถูกต้องถูกต้อง
มาครับเรามาดูกันว่าผมได้สีอะไรว้ายได้สีฟ้าครับ ก็ผมไม่รู้นะว่าใครเป็นลูกทีมผมบ้างแต่ว่าทุกคนมั่นใจได้ครับว่าผมแชมป์สองร้อยแปดสิบห้าสมัยครับ กับบกบกแบบแบบคอยดู
พวกมันเจอผมแน่
<laughs> สีฟ้าครับ บอกเลยว่าใครอยู่สีฟ้าก็แชมป์ครับแค่นั้นพอ ส่วนน้องๆที่อยู่สีเหลืองก็ เดี๋ยวรู้กัน
เดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลย เดี๋ยวรู้เลยโอ้โหสีเหลืองครับเดี๋ยวรู้เลยครับเดี๋ยวบอกแค่สั้นๆเลยเดี๋ยวรู้เลย
นี่นะครับ สีฟ้า ชนะแน่ไม่ต้องกลัวสีเหลืองแพ้ชัวร์ สีเหลืองครับทีมผมชนะแน่
บอกเลยว่า บันเทิงแน่นอน สีฟ้าครับมันต้องชนะแน่นอนครับสีฟ้าเพราะว่าดูจากตัวผู้เล่นเนี่ยก็ฝั่งสีเหลืองยังประสบการณ์น้อยนะครับผมบอกเลยว่าสีฟ้าเนี่ยนำขาดแน่นอน
สีอะไรครับ สีเหลืองครับ แน่นอนครับมีผมอยู่ในทีมก็ชนะแน่นอนครับผม
คือ มันคนละชั้นกันนะครับ
ก็หากคุณสังเกตดีๆเราได้แบ่งสีแล้วตามผ้า
แล้วเราได้สี ฟ้า นี่เด็กเด็กบ้านเด็กบ้านเด็กบ้าน
เด็กบ้านเด็กบ้าน
และแน่นอนว่าสีเหลืองไม่มีทางชนะหรอก
เพราะ
เพราะอะไรครับเพราะสีฟ้ามันเก่งเกิน
นี่ ทีมรู้พูดเยอะเกิน
ทีมเรามันก็ไม่ใช่หมูหมาใช่ไหมพวกเรา
แต่เป็นกาไก่
ไม่คือผมบอกเลยว่าทีมพวกคุณอ่ะคือได้แค่อกแต่ไม่เท่าไหร่
อันนี้พูดเยอะ
คุณระวังสปายฝั่งคุณไว้ละกัน
ทีมผมขอขอสั้นนะครับไม่พูดเยอะเจ็บคอ
ครับผม
ครับ
เกมปริศนาตามหาดาวและจันทร์ กติกาโดยแต่ละทีมจะต้องตามหาการ์ดภาพที่ทีมตัวเองได้เลือกให้ครบสามใบภายในเวลาที่กำหนดถ้าทีมไหนหาครบก่อนก็จะเป็นผู้ชนะเย่เย่เย่
พระจันทร์ดีกว่า
มาไปฉุบกันดีกว่าเราเราไปฉุบกัน
เอาพระจันทร์ครับ
ไปไหน
เนี่ยทุกคนอันนี้คือการที่เราต้องไปหา
อีกฝั่งหนึ่งครับอีกฝั่งหนึ่ง
โอเคไป
นี่นี่กันนี่
อันนี้ก็คือถือไปเลยเหรอ
เอาต้องนะ
เอาไป เดี๋ยวเดี๋ยวนี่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 
เฮ้ยเราไปด้วยกันเราไปด้วย
อะไรวะ
ไม่ใช่ไม่เรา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 เอาหลอกเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาหลอกเราเอาหลอกเอาหลอก
มันไม่เกี่ยว
ไม่ใช่สองอันเลย
เก็บไปเก็บไปเก็บไปค่อยค่อยเห็นแล้วถามว่าใต้ถัง ใต้ถังใต้ถัง
มีปะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใครน้อยคนอ่ะ
ผมเอ้า
เฮ้ย ไม่เก็บมาหลอกน้องเชื่อพี่เก็บมาหลอกเดี๋ยวเอาไปทำเป็นหลบเอาไปหลบเอาไปหลบเอาไปหลบ
เรียกได้ว่า
ลงก่อนลงก่อนมันอยากอยากได้รู้ว่าเราเรามีเขาเราเกียนแล้วเฮ้ยมา
เฮ้ยเอามาลงก่อนมาลงก่อน
ไม่ใช่อ่ะ
เก็บจะเอามาทำไม
อันนี้ของเขาปะอันนี้ของเขาปะ
ไม่
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ อะไรของพวกคุณอะไรของพวกคุณ อะไรของพวกคุณ อะไรของพวกคุณ
เออพระจันทร์พระจันทร์พระจันทร์
อันนี้ของเขา
ก็เก็บได้หรือพระจันทร์
จำไม่ได้ว่าคืออะไรเราเก็บพระจันทร์เรามีสองอัน
แล้วอันนี้เก็บดาว
ไม่เนี่ยอันนี้ของเขาไหม
วางไว้ที่เดี๋ยวหักคะแนนหักคะแนน
ไม่ใช่หลอกวางหลอกวางหลอกแป๊บนึงนี่นี่พี่พี่เก็บอันนี้มา
ทีมนู้นมีมี ถ้าเจอของทีมคนอื่นเอาไป
มีปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวซ่อนให้ดู
เก็บไปก่อนไป เก็บไปก่อน ถ้ามันมีอันอื่นที่แปลกอ่ะ
ว่าอันนี้แหละอันนี้
ไม่มีตั้งหลายจุดนะ ต้องเป็นใช่ไหมซ่อนทำไมอ่ะไปเจอที่ไม่ไม่ไม่นี่นี่
มา
ไม่ตรงนู้นก็มีใช่ไหม โชกุนโชกุน
เอาไปแล้ว
อะไร
บอกเป็นไป
ป้าป้า
ห้ามเก็บอย่างอื่นมา
พระจันทร์มีสาม
ทิ้งอ่ะทิ้ง
ไม่พระจันทร์นี่เอาไปปกมันมีหลายแบบ
ห้ามเอาอันอื่น พี่เขาบอกอยู่เมื่อกี้อ่ะ
ใช่เหรอ
อันนี้ไม่ใช่อ๋อ
ใช่ปะ
พี่ว่าไม่ใช่เว้ยเออมันไม่เหมือนกัน
ใช่ไหม
พี่ว่าอันแรกอันแรกแล้วอันไหนมาวะ
แล้วเขาบอกเป็นคล้ายๆด้วยไม่ใช่เหรอ
เนี่ยพี่ว่าอันนี้มันผอมไป
คือต้นฉบับ
ใช่อันนี้ต้นฉบับ
มึงเอาไปไหนมาที่ ต้นอะไรสบาย
คือตอนแรกเรามีซ้ำสองอัน
ไม่ได้ถือเลย
ตอนแรกมีซ้ำสองอัน
ตอนแรกมันมีอันนี้อัน
เขาเอาของเราไป
พี่มีใช่ใช่
พี่พี่
เฮ้ย
เฮ้ยดังได้แล้วได้แล้วนี่นี่นี่
เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ต้นฉบับอันนี้คือต้นฉบับเขาคล้ายๆด้วยไม่ใช่เหรอ
คล้ายได้ไหมคล้ายได้
คล้ายๆก็ได้ได้เหรอมีหลายแบบ
มันมีเหมือนกันเลยเนี่ย
เหรอ
คล้ายไม่ได้
เอาเหรอ
เป๊ะทิ้ง
อะไรคือเป๊ะอ่ะ
นี่ไงนี่ไงสองเนี่ยไม่ใช่อันนี้ต้นฉบับเหรออันนี้เป็นสั้นนี่ไป
ไม่
เหลือได้กี่การ์ดนะตอนนี้
ไม่ใช่ว่ะ
สองแล้วครับ
โอเคสีฟ้าได้กี่การ์ดแล้วตอนนี้ หนึ่ง สู้ๆนะคะ
เรายังไม่ไป
เหลืออีกแปดนาทีนะ
เปลี่ยนที่ได้
สีเหลืองอยู่เป็นทีม
ตรงนี้มีไหมพี่
สังเกตดูดีๆนะว่าหน่อยเป็นการ์ดบ้าง
อันนี้แบบอันนี้ไม่ใช่อันนี้ผิดเลย
นั่นนี่ ของเขาป่ะสองอันเนี่ย การ์ดอยู่ที่ใครอ่ะ นี่นี่
ที่ไม่ได้จับเลยนะ
กูจำไม่ได้ว่า
เดี๋ยวผมผม พี่อันนี้ใช่ปะ ใช่ของเขาไหม
ครับ
ห้
องน้ำเหรอห้องน้ำเหรอ
กันยังไง
ไม่ตอนนี้เราเก็บอะไรบ้าง
เป๊ะสองใบเป๊ะเป๊ะเลย
เก็บเป๊ะอย่างเดียว
อุ้ยโอ้โห อุ้ยใจด้วย ลุก ยันพี่ ครับ
ไม่มีพี่
อันนี้ให้ใจอันนี้อันนี้ให้ใจอันนี้ให้ใจ
ผมนะโอเคโอเคโอเค
เราเอาคืนได้ไง
ของเขาเป็นเดี๋ยวเลยนะ
ดาวครับ
เจอไหม
พี่ถือไว้ดีกว่าพี่
พี่ถือไว้ไง
ผมไม่เป็นที่ไหน
ไม่พี่เก็บไว้ในกระเป๋า
เขาจบเกมโยนทิ้งทำไม
ในเต็นท์มีไหม
ไม่ใช่
ถือไว้ดีกว่าไหม
ตอนนี้
ขอขอเอาออกมาดูก่อนต้องมีสามใบนะ
ตอนนี้เราหาครบแล้ว
ถือถือถือไม่ไม่ไม่ถือไว้
ไม่ไม่เอาเก็บเก็บ
ใช่ไหมครับ
ไม่ได้บอกว่ามีกี่ใบ
ครบแล้วใช่ไหม ถูกต้องนะ
เฮ้ย
เขาทำอะไรกัน
ถ้าสมมติของของเราก็แสดงว่าอยู่ในอย่างนั้น
อันนี้เขาหาไม่เจอใช่ไหม
ก็คุณขโมยของผมอ่ะ
ครับเนี่ย เมื่อกี้เมื่อกี้ผมไปนอนมาแหละเพิ่งตื่น
ให้ผมใบไหมให้ผมใบไหม
ว่าไงว่าไงอยู่ไหน
ใช่ไหม
นั่งพักก่อนนะสีเหลืองนั่งแบบว่า
ทำไมครับว่าเขาไม่เจอ เอานี้หรือเปล่า
ไม่มีหรอกครับ ทำเบาๆนะอย่าทำแรงนะ ยังไงทีมสีฟ้าทีมสีเหลืองหาครบแล้วนะ
ไม่เจอดาวเลย
ไม่เจอดาวเจอแต่สี่เหลี่ยมวงกลม
อะไรที่มันแบบต้องใช้คนกลางอ่ะต้องใช้คนกลางแบบว่าหลบหลบหลบแดดอ่ะ อยู่แถวนั้นแหละ
อยู่ตรงต้นไม้ครับพี่
อะไรเนี่ยอยู่ในโลกอยู่ในโลก
สีน้ำเงินสู้ๆนะครับ
บอกแล้วว่าเดี๋ยวรู้เลย เดี๋ยวรู้เลย
เราของเราไม่ต้องพูดเยอะ
เจอว่าพี่
เจ็บคอ
เราไม่สงสัยหรอว่าใครเป็น spy
มองไม่ออกครับตอนนี้
ตอนนี้ไม่เหมาะยังมองไม่ออกเกมนะ
หมดเวลาแล้วคุณโยนทิ้งนะ ไม่นะ
เล่นอยู่หรือเปล่าครับ
เฮ้ยหรือว่าอยู่ในร่มร่มที่เขาอยู่อะ
ยี่สิบวินาทีสุดท้าย
มันหายากขนาดนั้นเลยเหรอ ทีมนี้หาแป๊บเดียวเองนะ
เดี๋ยวคุณก็รู้
ทีมนี้หาแป๊บเดียวเองนะ
หมูกระทะอิ่มๆอ่ะคืนนี้เดี๋ยว
สิบวินาทีสุดท้าย ห้า สี่สาม
ไม่รวมนะคะ
สอง
อ้าว
เวลา
ต้นฉบับไม่รวมกับภาพต้นฉบับ
เอ้าเชี่ยละ
ตรงนี้
เดี๋ยวเอ้า
ก็บอกแล้วว่ามันอ่ะ
เดี๋ยวรู้เรื่อง
เดี๋ยวรู้เรื่อง อ้าวจริงเหรอ
เดี๋ยวไปไปเดี๋ยวรู้เรื่องรวมทั้งหมดอ่ะไม่ต้องพูด
เดี๋ยวรู้เรื่องเดี๋ยวรู้เรื่องเขาบอกว่าถ้าเก็บอันที่ไม่ใช่หักคะแนนนะครับ
เอางี้ ผมบอกเลยนะ ว่ามันมีการเข้าใจผิด เพราะว่าถ้าการฟังกติกาดีคือ เราจะได้ใบต้นแบบมาใช่ปะแล้วเราต้องหาอีกสามใบ แล้วก็มีมีสี่สี่หนึ่งเนี่ยเขาเข้าใจว่าเขาไปรวมกับต้นแบบแล้วมันครบแล้ว แล้วเขาก็มานั่งขิงกันว่าไม่แต่ว่ามีสามใบนะ แล้วแบบไม่ไม่รวมต้นฉบับนะ
คนคนทำทีสี เหลือว่าไง
มาครับผิดไปไหน
ไม่ของคุณ
ใครคือ spy หรือเปล่า
อยู่บนฟ้าหรือเปล่า
เฮ้ยฝีมือ
นู่นน่ะอยู่บนนู้นอยู่บนนู้น
ตัวการทีมสีเหลือง ได้การมากี่ใบ
สามใบจ้ะ
สามใบ
ได้มาสอง
ขอตรวจก่อนขอตรวจก่อน ใช่ถ้าเราต้นจะต้องเป็น
หายไปใบหนึ่งอ่ะ คุณทำไปซ่อนใช่ไหมครับ
นี่นะคะทีมสีเหลืองได้ไปทั้งหมดสองใบนะคะ
เก่งครับเก่งครับ
เย้
นะคะได้ไปทีมละสิบคะแนน
เท่ากัน
เสมอเสมอ
เท่ากันเท่ากัน
อะไรให้ไปได้เท่ากันเท่ากัน
แต่ไวมากอ่ะ
เฮ้ย เยี่ยมเยี่ยมไอ้
เห็น
เห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่า
เป็นลมเมื่อกี้ ชูชูชูนะ ชูชู
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ
โอเค